สวัสดีครับผมพี่น้องทุกคน FC ทุกคนครับสบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับ มื้อนี้มา ถักอยู่ในบรรยากาศ กลางป่าครับผม กลางป่าเลยมื้อนี้ บ่รู้ถักไปเสือสิมางาบไปกินบ่ครับ มื้อนี้ผมก็สิถัก ลายหยังให้เบิ่งกะมารอติดตามกันนะครับ มื้อนี้ถักใส่น้ำ ถักมัดใส่น้ำต้นไม้นี่แหละครับนี่ก็มัดไปก่อนครับ เฮ็ดให้มันตึง ขาดบ่ได้ก็ตะขอตัวนี้แหละครับผม ครับมื้อนี้ก็สิถักสามสีนะครับ สีขาวสีน้ำเงินสีแดงครับเป็นลายธงชาติครับ เพื่อนๆเพิ่นอยากให้ถักให้เบิ่งซ่าๆเนี่ยว่าซั่น คนก็ยังบ่ทันเข้าใจอยู่ครับ วันนี้ผมสิเฮ็ดเป็น อาสิเฮ็ดเป็นอัน สามสีนะครับ สีแดง นี่แหละครับเฮาก็มามัดใส่จั่งซี้ครับ ก็สีขาว กับสีแดง โอ้ลมมาพัดเย็นสบายครับมื้อนี้กะถักในกลางป่าเลยครับ นี่ครับทาบ เพื่อนก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เฮ็ดให้คนที่เพิ่นบ่ค่อยเข้าใจได้เบิ่งครับซ่าๆครับ เพิ่นว่าผมถักเร็วผมก็ว่าผมถักช้าแล้วเด้ครับ เนี่ยครับ นั่นเป็นแล้วเป็นลายธงชาติแล้ว เสียงลมพัดเย็นๆครับ เสียงนกเสียง บรรยากาศดีมื้อนี้ มีเสียงนกให้ฟังพร้อม ถักแบบท่ามกลางธรรมชาติครับผม สีสันเริ่มสีงามแล้วครับ ครับเริ่มเป็น งามแล้วครับเริ่มงามแล้ว อันนี้ผมสิเฮ็ดเป็นข้อมือครับ ข้อมือลายนี่ขายดีครับลายธงชาติ คนมักใส่อยู่ครับ ผมสิเฮ็ดแบบรูดได้นะครับ คือผมสิใส่ลูกปัดดีวะ ได้สองแบบใส่ลูกปัดดีกว่าครับ ครั้งแรกผมว่าสิเฮ็ดแบบรูดได้ นี่ครับคอยถักไปครับ อ๋อสำคัญเขาจับตรงนี้ให้มันตรงครับมันยังสิตรง มันจังสีกลมครับนี่ครับ อันผู้ใดถักเสือกสีดำก็สิปวดหัวในจักหน่อยครับเพราะว่ามันสีดำคือกันบาดเขาจับบ่ถือครับคันจับบ่ถือนี่บิด นี่ครับ มันสิตรงกันจังซี่ครับ ถักสีดำสิมีปัญหามากกว่าสันเขาใส่ 3-4 เซนครับ ว่าเขาสิจับตอนจับปลายเสือกมันสิบ่ตรงกันนะครับเนี่ย มันจังสิกลมครับมันถักสีดำมันบ่อาจสิพลาดได้ครับ เพราะสีเสือกมันอันคือกัน นี่ครับ ครับ ถักมาแล้วผมก็สิมาเฮ็ดห่วงครับห่วงผมสิพันเอาครับ ลายนี่งามเลยครับลายนี่ขายดีเวลาเฮ็ดขาย นี่อากาศดีครับลมพัดเย็นสบายเสียงลมนะครับนะ โอ้ มื้อนี้เอาห่วงเป็นสีน้ำเงินครับ นี่ครับ เฮ็ดเป็นห่วงแนวนี้แหละครับ โอ้ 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 ส้นแต่ขากล้อง นี่ครับ ให้มันอยู่ครับ แน่นละ แน่นแล้ว โอ้ ลม นานได้แล้วครับ ทางนั้นก็สิใส่ลูกปัดครับผม ทางหนึ่งก็ใส่ลูกปัดครับผม แต่ลูกปัด ตัดแล้วก็ลนไฟครับผม ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สร้อยข้อมือลายไอ้ธงชาติครับ นี่ครับ สวยอีหลีเด้อครับ อันนี้ ขายดีครับ ลายนี่ ลายนี้ขายดีครับ ครับ เป็นกระดุม เปิดปิดได้ครับ ที่แรกผมว่าสิเฮ็ดแบบรูด ผมก็เลยเฮ็ดแบบเปิดปิด แบบรูดก็อีกวิธีหนึ่งครับ นี่ครับ นี่สวยงาม ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม เฮ็ดง่ายๆครับผม เฮ็ดขายได้ครับพี่น้อง เฮ็ดไปหลายๆสีแล้วไปเทขายนำตลาดนัด รับรองขายได้ครับ ครับ นี่บรรยากาศครับ มื้อนี้มาถักอยู่ท่ามกลางป่าเขาครับ <laughs> ผมต้อง มื้อนี้ก็ขอลาก่อนเด้อครับผม เพราะว่ามันสิมืดละ ผมก็ย้านเสือมาคาบเอาครับ ย้านเสือมาคาบแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม